ค่อนข้างมั่นใจว่าพระอาจารย์ที่ท่านบวชอยู่ที่วัดเนี่ยท่านก็มีคุณครูแม่ใหญ่เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจในการบวชหลวงพี่เองก็เช่นกันเนาะตั้งแต่ยังเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่มีโอกาสได้เข้ามาวัดได้ฟังประวัติคุณครูแม่ใหญ่แต่ประวัติช่วงหนึ่งที่ประทับใจมากก็คือในวันที่ท่านได้บวชนี่แหละได้บวชจากชีวิตวัยรุ่นที่กำลังจะมีความเจริญก้าวหน้าในทางโลกก็ได้มาบวชอยู่ในร่มกาสาวพักตร์ภาพที่ท่านได้บวชอยู่ที่วัดปากน้ำเนี่ยในสมัยที่หลวงพี่เรียนอยู่เนี่ยก็เก็บไว้ตลอดเลยเป็นแรงบันดาลใจนะว่าสักวันหนึ่งเราก็อยากจะได้มาสั่งสมบุญสร้างบารมีกับท่านเนาะเอาละในช่วงต้นในช่วงหัวค่ำนี้เช่นเคยก็จะเป็นนิทานก่อนนอนสำหรับเด็กๆเนาะผู้ใหญ่ก็ฟังได้พอฟังเสร็จแล้วก็สามารถไปเล่าให้ลูกของเราก่อนนอนด้วยก็ได้เนาะถ้าเกิดเด็กๆยังไม่สะดวกที่จะมาฟังหลวงพี่ที่จะเล่าให้ฟังเนาะวันนี้มีนิทานอะไรมาเล่าให้ฟังมาดูที่ภาพนี้เลยภาพนี้ก็เป็นแม่เสือดาวกับลูกเสือดำเนาะเพิ่งย้ายมาอยู่ที่ใต้ต้นโอ๊กเมื่อก่อนหลวงพี่ก็คิดว่าเอ๊ะเสือดำเนี่ยมันก็อีกพันหนึ่งเนาะเสือดาวก็อีกพันหนึ่งแต่พอโตมานี้ไม่ใช่เนาะเสือดำมันก็คือเสือดาวเนี่ยแหละเนาะแต่ว่ามันดีเอ็นเออะไรแล้วแต่มันเลยเป็นสีดำอย่างนั้นเนาะแม่เสือดาวกับลูกเสือดำเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่ที่ใต้ต้นโอ๊กแห่งหนึ่งแล้วที่ใต้ต้นโอ๊กแห่งนี้ก็มีหมู่บ้านกระต่ายเนาะแต่ถ้าว่าหมู่บ้านกระต่ายเนี่ยก็กลัวนะกลัวสองเสือนี้มากเลยเพราะคิดว่าสองเสือเนี่ยจะต้องกินกระต่ายเป็นอาหารแน่เลยทำให้ลูกเสือดำเนี่ยเลยยังไม่มีเพื่อนเลยแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเสือดาวกับลูกเสือดำเนี่ยแม่เสือดาวกับลูกเสือดำไม่ได้กินเนื้อเลยนะกินแต่ผักผลไม้นะเป็นนิทานเนาะกินแต่ผักผลไม้แต่ว่าพวกกระต่ายในหมู่บ้านเนี่ยไม่รู้ทำให้เจ้าเสือดำน้อยเนี่ยต้องมานั่งเหงาอยู่ตัวเดียวอย่างเศร้าสร้อยแม่ก็เห็นแล้วเอ๊ะทำยังไงดีเนาะเช้าวันนั้นเองเนี่ยแม่ก็ชวนลูกเสือดำเนี่ยไปเก็บลูกเบอร์รี่ในป่าแม่เสือดาวก็บอกว่าไปกันเถอะลูกวันนี้ลูกเบอร์รี่เพิ่งออกเต็มเลยเราไปเดินเก็บลูกเบอร์รี่มากินกันดีกว่าแล้วก็จะได้ทำน้ำเบอร์รี่ด้วยลูกเสือดำก็ดีใจเนาะได้เดินไปเก็บลูกเบอร์รี่กับแม่เสือดาวก็เดินเข้าไปในป่าเก็บลูกเบอร์รี่ได้เต็มตะกร้าเลยก็นำลูกเบอร์รี่เนี้ยมาทานเนาะมากินทั้งกินสดๆแล้วก็เอาไปคั้นเป็นน้ำอ่าเป็นอย่างนั้นเลยเนาะกินไปกินมากินมากินไปจนอิ่มเนาะแต่ถ้าว่าลูกเบอร์รี่เนี่ยก็ยังไม่หมดโอ้แม่ก็เห็นแล้ว <laughs> ทำยังไงดีเอ๊ะลูกเบอร์รี่เหลือเต็มเลยลูกทำยังไงดีนะลูกเสือดำก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ว่าแม่จ๋าแม่จ๋าเอาอย่างนี้สิเดี๋ยวลูกเนี่ยจะนำลูกเบอร์รี่เนี่ยไปแจกให้กับกระต่ายในหมู่บ้านกระต่ายครับจะได้เป็นเพื่อนกันด้วยโอ้แม่ก็เห็นด้วยนะแม่บอกโอ้ดีเลยลูกเราจะได้มีเพื่อนสักทีนะว่าแล้วลูกเสือดำก็ตั้งอกตั้งใจเนาะนำลูกเบอร์รี่เนี่ยใส่ห่อผ้า อยู่หลายห่อเลย แล้วก็เอาห่อผ้าที่มีลูกเบอร์รี่เนี่ยใส่ตะกร้าสะพายหลังเดินทางไปที่หมู่บ้านกระต่าย แต่พอเริ่มเดินเข้าไปใกล้ๆหมู่บ้านกระต่ายเนี่ยพวกกระต่ายก็ตกใจเลยว่าตอนนี้เสือดำมันมาแล้ว มันจะมาจับพวกเรากินแน่เลย กระต่ายแต่ละตัวเนี่ยรีบเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วก็ปิดประตูแน่นเลย ปิดประตูปิดหน้าต่างแน่นเลย ลูกเสือดำไปเคาะประตูอยู่อยู่นานเลยแหละ ป๊อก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 กระต่ายจ๋ากระต่ายจ๋าวันนี้ฉันเอาลูกเบอร์รี่มาฝาก แต่ด้วยความกลัวของกระต่ายก็ไม่พบว่ามีกระต่ายตัวไหนเนี่ยยอมเปิดประตูออกมาเลย หลบอยู่ในบ้านตลอด เสือดำก็ต้องถอดใจเนาะ เลยวางถุงลูกเบอร์รี่เนี่ยไว้ที่ประตู ก็ไปอยู่หลายบ้านเลย ป๊อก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 ไม่ออกมา ก็ต้องวางลูกเบอร์รี่เอาไว้ที่หน้าประตู จนครบทุกบ้านแล้ว เสือดำก็เดินกลับไปที่บ้านของตนด้วยความเศร้าใจ พอเสือดำไปเสร็จเนี่ยพวกกระต่ายจึงค่อยออกมาจากบ้านตัวเอง แล้วก็พบว่าที่หน้าประตูเนี่ยมีลูกเบอร์รี่วางอยู่นะพอเสือดำกลับไปที่บ้าน ตอนนั้นก็เริ่มเย็นแล้ว แม่เสือดาวก็พาลูกเสือดำเนี่ยมาปิ้งเห็ดกินกัน แม่ก็ถามว่าเป็นไงบ้างจ้าลูก วันนี้เอาลูกเบอร์รี่ไปให้กับกระต่ายในหมู่บ้านเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ลูกเสือดำก็ตอบมาด้วยความเศร้าสร้อย ก็ดีครับแม่ แต่แม่ก็รู้อยู่ว่าเออลูกเราก็ยังไม่มีเพื่อน แต่สักพักหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าพุ่มไม้ด้านหลังลูกเสือดาวมีเสียงคึกคักคึกคักทำให้เสือดำเนี่ยต้องหันกลับไปดูว่าเอ๊ะนั่นมันเสียงอะไร ก็เห็นเงาตัวคุ่มตัวคุ่มเป็นหูกระต่ายโผล่มาทันใดนั้นเองเนี่ยก็มีครอบครัวกระต่ายโผล่มาจากพุ่มไม้พร้อมกับผลไม้แสนอร่อยพวกกระต่ายก็บอกว่าสวัสดีจ้าแม่เสือดาว แล้วก็เสือดำด้วยนะ วันนี้พวกเรานำผลไม้มาฝากตอบแทนที่พวกท่านเนี้ยเอาลูกเบอร์รี่ไปให้เราที่หมู่บ้าน เสือดำก็ดีใจมากเลยว่าตอนนี้เสือดำเนี่ยมีเพื่อนแล้ว มีเพื่อนเป็นกระต่ายแล้วโอ้ก็ได้สังสรรค์กันเลยเนาะแม่เสือดาวก็ทำน้ำเบอร์รี่มอบให้กับกระต่าย ส่วนลูกเสือดำก็ปิ้งเห็ดเนาะให้กับกระต่ายทุกตัวนะกินกันอิ่มหนำสำราญเลย พอพบค่ำนั้นก็ได้กลับบ้านไปอย่างมีความสุขก็กลายเป็นว่าเสือดำเนี้ยมีเพื่อนแล้ว นิทานเรื่องนี้จบแล้วได้ข้อคิดอะไรบ้างเอ่ยอ่าจะพิมพ์มาก็ได้เนาะเดี๋ยวค่อยกลับไปอ่านนะพิมพ์ในเฟซมาก็ได้ Facebook เนาะในคอมเมนต์ว่าได้ข้อคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องลูกเสือดำเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นข้อคิดที่หลวงพี่อยากจะสรุปก็คือก็เปรียบเหมือนกับตัวเราเนี่ยแหละเวลาที่เราทำความดีอะไรต่างๆเนี่ยบางทีนะมันก็ต้องใช้เวลาเนาะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าชีวิตเราเนี่ยกินเหล้ามาตลอดเลยแต่พอมีโอกาสได้มาเข้าวัดก็คิดได้นะว่าเราต้องเลิกพอเลิกเนี่ยก็ไปบอกเป่าประกาศเพื่อนฝูงที่เคยนั่งอยู่ในวงเล่าว่าเราจะเลิกเหล้าแน่นอนว่าสิ่งแรกที่เราจะได้มาก็คือเรื่องของการ ไม่เชื่อถือนะว่าจะเลิกได้ ตัวเราเนี่ยบางทีตอนยังกินเหล้าอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่คอทองแดงเลยก็ได้เนาะ เป็นหัวโจกเลยก็ว่าได้ ครั้นจะมาเลิกเนี่ยเพื่อนในวงเหล้าก็อาจจะยังไม่เชื่อถือนะ มันก็ต้องใช้เวลา เหมือนกับสมัยที่หลวงพี่ยังเป็นนิสิตอยู่เนี่ย พอได้เข้าชมรมพุทธเนี่ย ก็ตั้งใจรักษาศีลนะ แล้วก็ศีลข้อที่ห้าเนี่ย ด้วยบรรยากาศที่มหาลัยเนี่ย มันก็เป็นบรรยากาศแห่งการอยู่แบบเพื่อนฝูงนี่แหละ มันก็จะมีพวกเหล้าพวกอะไรอย่างนี้อย่างนี้อยู่ เพื่อนก็มาชวนนะ แต่เราก็บอกว่าเออเรารักษาศีลนะ กินไม่ได้ ก็มาอยู่หลายรอบเลย แต่ทุกครั้งที่ชวนเนี่ยก็ไปนั่งกับเขานะ แต่ไม่ได้กินเหล้า ไปนั่งกินกับแกล้มนะ มีถั่วมีหมูยออะไรที่เพื่อนเขาเอามากินกับเหล้าเนี่ย เราก็กินกับแกล้มกินจนหมดแล้วก็กลับไปอ่านหนังสือต่อ ก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยสัก สองสาม รอบ ตอนหลังเนี่ยเพื่อนก็ไม่ชวนแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าเพื่อนจะไม่คบ เพื่อนก็คบเราเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่แค่รู้ว่าเราเนี่ยไม่กินเหล้า เออมันก็ต้องใช้เวลาอย่างนั้นเนาะ หนักเข้าหนักเข้ามาชมรมพุทธนานยิ่งขึ้น เพื่อนในคณะเนี่ยเขาไม่เรียกชื่อแล้วนะ อย่างหลวงพี่เนี่ยชื่อ Veerachart เพื่อนในคณะในภาควิชาเนี่ยไม่เรียกชื่อแล้ว เขาเรียกหลวงพี่ว่าคุณพระ เขาเรียกว่าคุณพระนะ ทั้งคณะเลย ไปไหนมาไหนก็เรียกแบบเนี้ย ถามว่าทำไมเรียกแบบเนี้ย อ่ะหนึ่งคือเรารักษาศีลแหละ เราสวดมนต์แหละ ทำตัวเหมือนพระเลยอย่างนั้นนะเนาะ เออเราก็ปลื้มใจเนาะ ปลื้มใจ ก็แปลกดีเหมือนกันเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วว่า เมื่อเรามีศีลมีธรรมเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีเพื่อน กลับกลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยแหละ เพื่อนอยากคบมากที่สุดเลย เพราะทุกครั้งที่เวลาเพื่อนมีปัญหาอะไรเนี่ย ก็จะมาปรึกษาตลอดในหลายๆเรื่อง เขาจะคิดถึงเรา หรือแม้กระทั่งงานกลุ่มที่มันจะต้องใช้คนที่ค่อนข้างจะเป็นที่ไว้ใจเนี่ย เขาก็จะเลือกเรา เช่นงานที่จะต้องไปดูแลเงินอะไรต่างๆของกิจกรรมที่คณะเนี่ย เขาก็ให้เราเนี่ยช่วยบริหาร มันก็เป็นอานิสงส์นะที่เราตั้งใจรักษาศีลเนาะ